สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับการใช้งานจริงเนี่ยของผมเนี่ยกับเจ้าตัว Sony Xperia วัน Mark Two นะครับตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็ได้ใช้ตัวนี้เนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีข้อเสียที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็น หก ข้อดี ห้า ข้อเสียนะครับของเจ้าตัว Sony Xperia วัน Mark Two นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องนอก หนึ่ง ซิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัว สอง ซิมนะครับตัวนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเพิ่มเจ้าตัว Memory ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อดีข้อแรกของเจ้าตัว Sony Xperia วัน Mark Two เนี่ยก็คือตรงนี้เลยนี่รูหูฟัง Headphone Jack นะครับพี่น้องตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้ว่าผมพูดมาหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่ายังไงเนี่ยผมก็ยังจะหาแล้วก็ต้องการมือถือที่รองรับรูหูฟัง Headphone Jack อยู่ดีนะครับเพราะว่าจากการใช้งานหลายๆอย่างเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ตามหาเจ้าตัวมือถือเรือธงนะครับที่มีรูหูฟัง Headphone Jack อยู่เหมือนกันนะครับแล้วเวลาที่เราใช้งานเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟนที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานอย่างการถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องการที่จะต่อพวกไมค์นอกนะครับก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายเพราะว่าก็เสียบใส่เจ้าตัว Headphone Jack เข้าไปไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งหาไมค์นอกที่รองรับ Type C นะครับไม่ต้องไปนั่งเสียเงินเพิ่มด้วยตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับช่างภาพหรือว่าช่างภาพที่ถ่ายวิดีโอนะครับในงานต่างๆนะครับส่วนข้อสองเนี่ยก็คือในเรื่องของ form factor นะครับขนาดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับสัดส่วนของมันเนี่ยเป็นสัดส่วนที่คนที่ได้ลองแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าชอบอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคือมันคือมันก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับคือมือถือสมัยนี้มันชอบออกบานออกมาแล้วพอบานปุ๊บเนี่ยเวลาจับไปเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบเหมือนเราเอื้อมข้ามไปไม่ถึงอ่ะเข้าใจไหมคนส่วนมากเนี่ยเวลาที่จะลองทดสอบทุกคนไปลองดูก็ได้ไปจับมือถือตามพวกช็อปต่างๆนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะรู้ว่ามือถือตัวไหนเนี่ยใช้ได้ดีแล้วก็จับได้ถนัดเนี่ยพยายามนิ้วกับนิ้วเนี่ยพยายามให้มัน แตะกันได้นะครับ จากนิ้วโป้งกับนิ้วหลาย ๆ นิ้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าแตะได้หมดเนี่ย แสดงว่าเป็นมือถือที่จับได้ถนัดมือนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อสองนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง form factor ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้า ของเขาเลยนะครับ ส่วนข้อสามเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เรือธง ทุกค่ายก็ควรจะต้องมีเหมือนกันนะครับ ก็คือ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับ ไอ พี หกสิบแปด เรา ถ่ายกลางฝน ถ่ายกลางแดดจ้าๆ ทุกอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาเลย แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ในน้ำลงไปในน้ำได้เลยนะครับ ลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ แล้วมันก็ยัง survive ยังรอดมาได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นน้ำจืดนะครับ ไม่ใช่พวกแบบเหมือนน้ำทะเลต่างๆเนี่ย เพราะว่าความเค็มเนี่ยมันสามารถเข้าไปกัดกร่อนพวกเครื่องได้ เรามาต่อกันนะครับในข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือในเรื่องของ Sight Sense นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ฟีเจอร์ที่ผมคิดว่า ในมือถือ Pure Android เนี่ยอย่าง Motorola หรือว่าทาง Sony เองเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถามว่าระหว่างเจ้าตัว Sight Sense ตรงนี้กับเจ้าตัว Motorola เนี่ยผมชอบ Sight Sense ของทาง Sony มากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าดูกันเลย คือ ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เดี๋ยวนะ เนี่ย พอเวลาที่เราต้องการเรียก Sight Sense ออกมาเนี่ยเราแค่แท็บ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเนี่ยเลือก แล้วเราก็สามารถตั้งได้ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการ shortcut ตรงไหนที่เราใช้บ่อยๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะตั้งมันไว้ แล้วก็เวลาที่เราเรียก Sight Sense ออกมาเนี่ย เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยเราก็แค่ปิดกลับ ถ้าเกิดว่าจะใช้เราก็เรียกมันขึ้นมา ปิดกลับ ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Sight Sense ของ Sony Xperia นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อห้าเนี่ยที่อยากจะพูดถึงนิดนึงเนี่ยผมชอบมากๆเลยก็คือเจ้าตัว ที่ใส่ถาดซิมของมันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ทุกค่ายควรจะต้องทำอ่ะจริง แล้วเราไม่ต้องมานั่งแบบหาไอ้พวกเข็มจิ้มซิม หรือว่าไอ้พวกเข็มจิ้มซิมเนี่ย ถ้าลองใช้กันดีๆเนี่ยบางทีเวลาเราซื้อไอ้เข็มจิ้มซิมที่แบบห่วยๆมาเนี่ย เสียบเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นว่ายิ่งทำให้เครื่องมันแย่นะครับ บางทีเสียบเข้าไปแล้วมันก็ติดนะครับ แล้วบางทีเนี่ยทำให้พวกเครื่องขอบเครื่องเป็นรอยได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัว Sony Xperia เนี่ยคือเขาทำออกมาให้เราแบบสามารถแกะ นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู แกะแล้วก็ใช้งานได้เลยอะดูดิ เห็นไหม คือผมคิดว่าเขาเข้าใจคิดมากๆในการที่ ออกแบบเจ้าตัวมือถือที่มันเหมือน ไม่ต้องมานั่งใช้เข็มจิ้มซิมอ่ะ คือมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้น เวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันก็ง่ายขึ้น ส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่ผมพูดไปตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยข้อดีข้อสุดท้ายของเขาเนี่ยที่ผม ประสบมาเนี่ยนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยมันก็คือ มันรองรับ ตัว micro เอส ดี card นะครับเวลาที่คนที่เป็นสายมีเดียต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสพหนังก็ตามนะครับเสพคลิปวิดีโอต่างๆหรือว่าจะเป็นพวกที่ชอบถ่ายวิดีโอแล้วก็เอามาดูเองเนี่ย micro เอส ดี card เนี่ยมันช่วยคุณได้มากๆนะครับเราจะถ่าย ไม่ว่าจะเป็น Full เอช ดี หรือว่าถ่าย สี่ เค ต่างๆเนี่ยมันทำให้การเก็บภาพ นะครับแล้วเวลาที่เราสามารถหยิบมาดูเนี่ยมันสามารถทำได้ง่าย ได้มากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยข้อสุดท้ายของข้อดีของเจ้าตัว Sony Xperia วัน Mark ทู เนี่ยก็คือในเรื่องของการใส่ Micro เอส ดี card นะครับแต่เราจะต้องมาพูดในเรื่องของข้อเสียกันบ้างนะครับเราจะไม่พูดถึงข้อเสียเลยไม่ได้นะครับข้อแรกเลยเนี่ยคือเพราะว่ามันเป็น Pure Android นะครับเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะ บางอย่างเนี่ยมันมันไม่ตอบโจทย์กับผมเหมือนกันนะครับอย่างในเรื่องของการโคลนแอปเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถโคลนแอปได้เหมือนใน Motorola เหมือนกันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันเป็น Pure Android Pure Android เนี่ย ข้อดีของมันคือ เครื่องมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ค่อยแฮงก์แล้วมันก็จะไหลลื่นฟูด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 ลื่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าฟีเจอร์บางอย่างที่สำคัญเนี่ยมันจะไม่มีมาให้เรานะครับตรงนี้เนี่ยก็ ถ้าเกิดว่า Android เนี่ยเขามีการปรับปรุงเป็น Android สิบสอง ถ้าเกิดว่ามีการโคลนแอปแบบเต็มรูปแบบเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะแฮปปี้กันมากขึ้นเหมือนกันนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยก็คือในเรื่องของ การหาเคสพี่น้องคือการหาเคสเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ ลำบากอะนะครับคือไอ้เคสที่ผม ได้มาเนี่ยมันก็ต้องแบบไปหามาจากหลายหลายเว็บมากๆแล้วมีรุ่นน้องให้มาอะไรเงี้ยนะครับคือเคสของมันเนี่ยหาค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วเคสของศูนย์ก็มีแต่ว่าราคาสูงมากๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้ามีทุนทรัพย์เนี่ยก็จัดจัดไปลุยได้เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบทุนทรัพย์มีจำกัดเนี่ยก็ ดูเคสของจีนก็มันก็สั่งได้แต่ว่ามันก็อาจจะต้องแบบรอนานนิดนึงนะครับส่วนข้อที่สามเนี่ย มันพอมาเคสแล้วก็ต้องเป็นฟิล์มนะครับฟิล์มเนี่ยค่าติดเนี่ยโคตรแพงอ่ะบอกเลยแพงกว่ามือถือหลายๆรุ่นที่เคยใช้มานะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่เนี่ยก็ลองลองสอบถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ มันแพงกว่ารุ่นอื่นๆจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข้อเสียของทาง Sony Xperia นะครับ Sony เกือบทุกรุ่นเลย เพราะว่าหน้าจอมันเป็นแบบยาวๆอ่ะ ฟิล์มมันต้องเป็นฟิล์มแบบเฉพาะของเขามากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันก็เลยสูงเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของสแกนนิ้ว สแกนนิ้วเนี่ยคือสแกนนิ้วไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของพวกการ security ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเจ้าตัวสแกนหน้ามาให้ด้วยเนี่ยมันจะ perfect กว่านี้เยอะนะครับ เพราะว่าหลายๆค่ายเนี่ยมันก็มีแบบสแกนหน้าแบบ ทรี ดี นะครับ คือคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสแกนหน้าแบบเหมือน Face ไอ ดี แบบ Apple ก็ได้นะครับ แต่ว่าขอแบบที่มันเหมือนกับเฮ้ยเวลาที่เราต้องการใช้งานเร็วๆอ่ะพอยกขึ้นมาปุ๊บนี่คือแบบใช้ได้เลยเนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บใช้ได้เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะให้เขามีนะครับเหมือนกันตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงเลย การถ่ายวิดีโอเนี่ยมันมันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้อะเข้าใจไหมเวลาที่เราเข้าไป Cinema Pro เนี่ยนะครับ คือเนี่ยมันคืออยู่ตรงตรงนี้นะครับ Cinema Pro พอเราเข้าไปใน Cinema Pro ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูนี่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ คือพวกโหมดต่างๆเนี่ยคือคือมันใช้ได้ดีหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลาที่นี่ตรงนี้ คือเราไม่สามารถที่จะแบบเวลากดถ่ายปุ๊บเนี่ยเราเราต้องติดอยู่กับแค่เลนส์เลนส์เดียวอะถ้าเกิดเราใช้เลนส์ wide เนี่ยเราก็ใช้ได้แค่เลนส์ wide เท่านั้นเองนะครับในการถ่ายคลิปนั้นนะครับ แล้วเวลาที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ telephoto ก็ใช้ได้แต่ว่าใช้ได้แค่คลิปนั้นทั้งคลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเลนส์เนี่ยเราจะต้องกดหยุดมันแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเลนส์แล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อที่แบบมันต้องปรับปรุงนิดนึงอ่ะสำหรับสำหรับมือถือที่ทำออกมาเพื่อโซเชียลมีเพื่อแบบถ่าย media ถ่ายวิดีโอถ่ายหนังถ่ายรูปเทพๆเนี่ยมันควรจะต้องมี system หรือว่ามีระบบให้เราสามารถเปลี่ยนเลนส์ตอนที่เราถ่ายได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Sony Xperia วัน Mark Two เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์ subscribe.